ธรรมะสวัสดีจงมีแก่พ่อแม่ศรัทธา ผู้ฟังผู้ตวยของเฮาตั้งเสียงเนาะ นะวันมื้อนี้ก็เป็นวันศีล เป็นวันเดือน แปด แรมแปดค่ำ เป็นวัน สำคัญแห่งวันหนึ่งของพุทธศาสนา ฮ้องว่าวันอัฐมีบูชา อ่าอัฐมีบูชา อัฏฐะก็แปลว่าแปดอัฐมีเนี่ยนะอัฐมาเนี่ยแปลว่าที่แปด บูชาคือการบูชา วันนี้เป็นวัน เหมือนหรือว่าวันที่ ไล่ว่าท้องว่าไล่ ถวายอันติมาชาปนกิจนะไล่เผาว่าไงเนาะกำเอาคือไล่เผา อ่าพระพุทธเจ้านะได้ถวายพระเพลิงนะถวายเผาอันติมาชาปนกิจนะถวายแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เมืองกุสินารา ถ้าเราไล่ไปอินเดีย เราก็ที่ไล่ ไปหัน ในเรื่องของที่สถานที่นั้นเขาก็ที่ไล่ไปบูชาไป ไหว้พระเจ้าสุดธรรมภาวนาที่หันนะ วันนี้เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเพราะฉะนั้นเจ้าพุทธาก็สมควรดีเข้าวัดกระทำบุญ ฝึกหัดตัวเก่าโดยกายกายวาจาเที่ยวจิตใจ นะ อันนี้ ก่อนเราที่ได้ไปอูในเรื่องของกรรมฐานวันนี้ก็เป็นตอนที่สามวันศีลที่สาม หันมานะเรื่องของโอกาสโอกาสชีวิตของเราที่ได้เกิดมาเป็นโอกาสที่ดีตอนที่หนึ่งตอนที่สองนั่นเนี่ยก็คือเราเกิดมาเปิดสังชีวิตของเรานี่ที่ได้เฮ็ดจื้ออ่าอันนี้ก็เป็นตอนที่ สองเนาะในตอนที่สามวันนี้ก็คือว่าด้วยเรื่องของวิปัสสนากรรมฐานครับ วิปัสสนาการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นสิ่งที่เฮาเฮาเจ้าข้าทั้งหลายควรไหลกระทำบุญ ก่อนก็ขอสาธุอนุโมทนากับเจ้าตานาสถาประจำเดือน อาจารย์ บอก หมอยาจะซึ่งติบอย่างนางหลอกคำ นะสี่การบอก ชายนวลน้อยมีนางจันหอมเนาะตลอดถึงเนาะลูกหลานเจ้าฟ้าเจ้านางที่ไล่ถ่ายต้านไว้ ใน วันถ่ายต้านอาหารเจ้าอาหารเป็นแก่ภิกขุสังฆา นะทุกๆวันที่สิบสามของเดือนนะวันที่สิบสามของเดือนอันนี้ก็สาธุอนุโมทนาแล้วก็อมยอสถาที่ได้มาติดมาตานกัน ที่ไหลเอ่ยจื่อไปเมื่อยจื่อไปเนาะ ตอนนี้ภิกขุสังฆาก็มี ห้าสิบ หกสิบ ตอนนี่ก็เฮาใครมาติดมาตานจันเป็นเครื่องใจไม้สอยยาสีเขียวไม้สีฟันน้ำซักของน้ำซักก้อนนะตอนนี้นะแต่ที่ซักผอบซักโคก็ดีเครื่องใจไม้ซอยเป็นยูเป็นอ่าไม้ถูปื้นนะเป็นน้ำยาล้างจานเป็นถุงดำเป็นน้ำกินน้ำดื่มข้าวเปลือกข้าวสารเป็นต้นนะแล้วก็แท่งอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตนะศรัทธาจากวัดอนาลโยทิพยารามเนาะเลยครูบาอันก็เลยถ่ายตั้นข้าวสารมาเป็นประจำตลอดถึงเดือนที่เดียวผ่านมาบนมาเกาะหยอกบอกใจยิ้มหยอกน้ำบัวหอมเนาะ Mountain Star ตองกี้ก็เลยมาถวายข้าวสารไว้น้ำหมกน้ำมันเป็นต้นนะบ่มีศรัทธาทั้งหลายในวงวางนี่นี่ก็เมืองเฮาก็โควิดก็เมืองตีก็เกิดขึ้นพองเพราะฉะนั้นก็เฮาเลยระวังกันค่ะเนาะโควิด สิบเก้า นี่ครับแล้วก็ทั้งอย่างหนึ่งในเมื่อพุกมือฮือนี่นี่ก็สำแดงความยินดีเนาะตั้งวัดพระธาตุหลวงจอมคำแล้วตอนต่อพระคณะสังฆานุงก็สำแดงความยินดีกับตานเจ้าพระมหาแสงแรงอาโลกะนะที่ไหลจบนะ พี เอช ดี เนาะ Philosophy of นะ Doctor นะหรือว่า พี เอช ดี ปลาย Philosophy นะปลายพุทธะมันว่าปลายปัญญาจันสูงนะปัญญาจันสูงปรัชญานะนะปัญญาจันสูงจากมหาวิทยาลัยนะของเมืองไมซอร์เมืองอินเดียจบมาก็ที่มามุทิตาสักการะนะรับตอนกันในวันที่ห้าวันที่หกนี้นะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีแทนกำหนึ่งค่ะเนาะแล้วก็วันมื้อนี้ก็มาในเรื่องของกรรมฐานนะวิปัสสนากรรมฐานในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานถ้าเราที่กระทำวิปัสสนากรรมฐานให้มันถูกต้องเนี่ยอันต่างสุดก็คือเราต้องหูสึกโตคือสุขใจอันต่างเขาก่อนนะเพราะว่าวิปัสสนานี่มันหมายถึงการหู้แจ้งวิแปลว่าแจ้งวิปัสสนาคือหันแจ้งหันแจ้งในที่นี้ก็หันในโตในใจเฮาค่ะเนาะหันในโตในใจเฮาวิปัสสนาในที่นี้ก็คือหู้โตหู้ใจตามที่เป็นแต่ในปัจจุบันจอมกันนะหันแต่ในปัจจุบันมันใจเรื่องอดีตที่ผ่านมาไปนึกไปคิดกับใจมันใจเรื่องที่มันกำลังที่เกิดขึ้นกับใจแต่หันปัจจุบันนี่อาจารย์ตอนโตหมดเดี๋ยวนี้สำแดงธรรมอยู่นึกว่าธรรมอยู่พอมีออกสระก็ฟังอยู่ได้ยินเนาะได้ยินเนาะไอ้ค่ะอันนี้คือเป็นปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นเมื่อปอเขาฟังอยู่ที่นี่เปิ้นมาห้องเฮาได้ยินเนาะเฮาก่อนเมื่อยอ่ะเฮาก็เลยฮู้นะโตเฮาซอบเฮาอ่านึงอ่ะก็เลยฮู้นะโตใจเฮานึงอ่ะก็เลยฮู้อันนี้อันนี้ครับเพิ่นฮ้องว่าเป็นวิปัสสนาการหันแต่ฮู้โตฮู้ใจนะคือหันเป็นแต่ในปัจจุบันจ่องสองมาก็คือปล่อยคือโตเฮาปล่อยคือใจเฮานี่นะมันเป็นไปปกติธรรมดาอย่าไปไปฝืนมันอย่าไปบังคับมันคือมันหันถึงเป็นความเป็น อ่า อนิจจา ทุกขะ อนัตตา เหมือนดี ก็อุปมามันเฮาว่า เหมือนกำอู้เฮาเนี่ย กำหนึ่งยาวกำหนึ่ง เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วไป นะเหมือนเหมือนการไหวของเฮาตัวเฮาไหวก็ อ่าอันไหวอันหนึ่งก็ไหวอันหนึ่งมันก็จบไปอ่ะอันหนึ่งเกิดขึ้นอันหนึ่งจบไป อ่าค่อยๆฟังไปค่ะนะมันก็ยากไปหนึ่งค่ะวิปัสสนากรรมฐานนี่แต่ว่าวิปัสสนากรรมฐานนี้นี่เฮาอยู่ที่อารมณ์เดียวค่ะอารมณ์ไหนมันเกิดขึ้นที่สร้างมันเกิดขึ้นว่าตั้งตัวเฮาตั้งความรู้สึกตั้งเวทนา อ่าตั้งเจ็บก้อนเมื่อยสุขทุกข์ก็ดีตั้งใจเฮาก็ดีใจเปลี่ยวใจซื่อใจทุกข์ใจทั้งก็ดีฮู้ไปจอมแล้วก็ทางทางอย่างก็คือว่าสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นมันจะเป็นใครรับใครนอนก็ดีจึกใจก็ดีมันจึกใจก็ดีนะเออ สงสัยก็ดีนะใจอะมันใจอะจริงก็อะไรฮู้จอมมันลืมก็จะนี่ก็ฮู้จอมมันอันนี้ก็เป็นสภาวะอันหนึ่งนะ การแต่ที่คือฝึกคือมีสติก็คือคือตัวนี้ นะก็คือความหลงนะเขาว่าโมหะหลงหลงหมายความว่า เวลาเฮานั่งอยู่มันเรื่องมันเรื่องเฮาฮู้เฮาซ้ำไปกึดทางอย่างหนึ่งเฮาก็ฮู้ปัจจุบันนะว่านั่งอยู่ไอ้นี่ค่ะเผลอเรื่องบอกเผลอ เฮาฮู้ฮู้ปัจจุบันนั่นนะนะฮู้ตันมันฮะ เหมือนอ่าเหมือนแมวเป็นเหยียบหนูหนู แมวนี่มันไปทาไว้หนูไม่เอาเนี่ยเฮาโหลคกออกกำเดียว ถ้าว่าเออถ้าเฮาหกก่อนนั่นหนูก็มาถึงเตือเขาก็เหยียบอะไร ถ้าเฮาหนูมาถึงเฮาหกเกาะ หกไปเหมือนหนูมันปนไปอ่ะอันนี้ก็เปิ้นหอมไหลเพราะฉะนั้นเฮาเลยฮู้ความอย่าไปให้มันเผลอนำ ฮู้ปัจจุบันถ้าผู้เผลอก็เผลอเนาะเผลอก็ร้องก็ร้องเนาะนี่นะอันนี้ค่ะนะ อ่าก็คือเขาต้องฮู้ปัจจุบันค่ะนั่งอยู่กึดอยู่กินอยู่ตักอยู่เกี่ยวอยู่งออยู่นะอันนี้ค่ะคือการที่เขาว่าฮู้ใจฮู้โตของเขาฮู้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันเรื่อยนะถ้าว่าเขาฮู้ตามจิตของเขาใจเขากึดจือ ใจเขาไปหลงในปัจจุบันน่ะฮู้ว่าอ้าดีใจ เปลี่ยวใจนะตื่นขึ้นมาก็ตื่นขึ้นมาถ้าฮู้ว่าเมื่อเขาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมา อ๋อตื่นเนาะตื่นเย้าตื่นเย้าตื่นเนาะตื่นน้อยเขาตื่นขึ้นมายาวเนี่ย ถึงเหมือน ที่มื่นตาก็มื่นตาเนาะมื่นตาเนาะหันเนาะหันเนาะนี่ค่ะเวลาเขากึดก็โอ้ขี้ข้านเนาะขี้ข้านเนาะนี่ค่ะคือหันกูเจอกูมีแต่มันเกิดขึ้นในในจิตในใจเขาหยอกเนาะโต โตหยอกเนาะโตขึ้นเนาะเนี่ยเป็นตอนค่ะนะลูกเนาะลูกเนาะเนี่ยอันนี้คือเป็นเป็นห้องว่าเป็นเป็น อ่าขั้นพื้นฐานที่เขาต้องไล่คู่ตั้งแต่ตื่นนอนต่อถึงที่รับค่ะโหกูเจอกูมีไปอันนี้ค่ะ ไม่ง่ายกันนะเนาะต้องไล่คู่ไปหัวก็คือว่าคู่จิตที่มันเกิดขึ้นครับถ้าคู่มันยาวเนี่ย อ่าสมาธิมันก็เกิดกับกำลังคู่ไปคู่ไปเนี่ย มันเหมือนเจออะไรเนี่ยมันเหมือน อ่าฝอนนี่มันตกไปในหินเตกกับอิติ๊กติ๊กมันที่เข้าไปอีกอีก วันหนึ่งมาเนี่ยหินมันก็ที่มันก็ที่เป็นหลุมเข้าไปอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะจิตใจที่อันเป็นวิปัสสนาเนี่ยหูไปจอมหูไปจอมก็มันก็ที่ อ่าไปละความโลภะความไข่ไรใช่นี่ความโลภะความไข่ไรเนี่ยความไข่ที่คือมันเป็นเหมือนใจนั่นนะหรือว่าความโทสะก็คืออันไหนมันเกิดขึ้นเหมือนใจเขาก็ เขาก็หูไปจอมแล้วโมหะเนี่ยคือมันหลงอ่ะหูปัจจุบันน่ะนะหูเรื่องอดีตาปนมาก็ปล่อยมันไปเขาจำอะไรเขาเขาหูอะไรก็ปล่อยไปแต่ว่าละหูปัจจุบันนี่ก็อดีตะนะเป็นการ หูถึง นะหายใจเข้าหายใจถี่เออต้องปองต้องแบบมันหายใจถี่อ่ะหายใจแห้งอ่ะ หรือว่านะใจนี่มันตึกตึกอ่ะใจมันเต้นแหงอ่ะมันเต้นแหงอ่ะมึงบอกก็มันใจเขานี่คืดอ่ะมันกึดอ่ะใจกลัวใจตุกขาบอยากพูดรำคาญเปิ้นว่าว่าซ้ำก็มันใครยินนะมันใครฟังอ่ะอาจจะนี่เป็นตอนนะอันนี้ก็คือการหูโตหูใจที่มันเป็นปัจจุบันนะหูโตหูปัจจุบัน สิ่งที่ได้ที่ปฏิบัติแทงอย่างหนึ่ง นะก็คือสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิก็คือสมาธิที่มันถูกต้องสัมมาที่ถูกสมาธิถูกต้องก็คือมันใจมิจฉาสมาธิ นะ สัมมาสมาธิก็คือ ห้องว่าเป็นการห้องว่าคือใจตั้งมันที่มันถูกต้องกับอารมณ์ปัจจุบัน นะ อ่าหันไตรลักษณะหันปัจจุบันเกิดขึ้นตั้งอยู่รับไป นะเหมือนคำว่าไรยินเนาะ มาเพิ่นอูมาเฮาไรยินเนาะ ไรยินเนาะไรยินเนาะ ก็มีเสียงนะเนี่ยเสียงหนึ่งเสียงหนึ่งก็ซ้ำเหมือนกัน มันผ่านไปแล้วก็เกิดขึ้นแท่งอันจะนี่เขาว่าเออหันเป็นอนิจจลักษณะอ๋อได้ยินเนาะได้ยินเนาะ แล้วก็ก็นี่ก็ถ้าว่าเจิกใจก็เจิกใจเนาะเจิกใจเนาะมันเจิกใจก็มันเจิกใจเนาะมันเจิกใจเนาะ เนี่ยมันหายไปก็หายไปเนาะหายไปเนาะอันนี้ก็คือเป็นว่ามันเป็นการหัน หันเป็นสัมมาสมาธิ มันบ่หันไปเป็นจิตที่เข้าไปตั้งอยู่ที่ตัวเฮานะ ยกตัวอย่างว่าถ้าว่าเฮานี่ ไปหันพระพุทธรูปปิมปานะพุทธปฏิมาในวิหารนะเฮาไปวันศีลมื้อนี้ นะ หันยาว ใจเฮานี่ก็ไปตัวเตียนพระพุทธปฏิมานั้น รู้สึกในใจเฮาว่า นะใจเฮานี่มันอยู่ที่โตที่ใจเฮาเยาะใจเฮานี่ อ่ามันตัวที่ต้องปองต้องแบบยาวใจเฮานี่ ออกไปคิดถึงเดียนพระพุทธรูปพระพุทธเจ้ายาว นะฮะ นะ ก็นี่เฮามีสติ นะก็นี่มีสติมีสมาธิใจเฮานี่ไปตัวที่พระเจ้ายาว นี่ นะเมื่อนี้นี่เป็นว่าเฮาไปตัวเนี่ยเฮาเฮาว่ารูปนามเฮานี่มันหันหันตั้งนอกไอ้หันแต่รูปก็คือหันแต่ปฏิมาแต่ใจเฮานี่ตัวอยู่เฮาหูอันนี้มันเป็นเฮาว่าใจเฮานี่ป่นออกไปอ๋อนี่ใจเฮาเป็นมิจฉาสมาธิ นะ ใจเฮานี่มันอยู่กับตัวเฮาอยู่นะ มันก็ที่ไหลไปหันรูปก็หันไหลไปจอมรูป ได้ยินเสียงก็ใจเฮานี่ไปที่เปิ้นนะ ใจเฮานี่มันอยู่ที่ตัวเฮายาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเฮารู้ตัวลมหายใจเข้าหายใจออก ต้องมันปองมันแบบนะ เออต้องไปฮู้ต้องปองต้องแบบได้ยินอย่างนี้ถ้าเฮาใจเฮาไหลไปที่ต่างที่อ่ะนะเฮามันเป็นปัจจุบันยาวเนี่ยมันก็ไม่ไหลนะเมื่อเฮาจิตเฮาก็จงไปอยู่ที่ต้องเฮาปองแบบได้ยินตังตาตังหูตังโตตังใจเฮาให้ฮู้เวลาอย่างจอมคอมน่ะนะอย่างไปตังซ้ายตังขวาขวาอย่างเนาะซ้ายอย่างเนาะอันนี้ค่ะอ่ะมือเฮายกมือเฮาไหวมือเฮาสั่งก็เขาก็ไปไปเนี่ยถ้าฮู้ไปจอมมันฮู้โตนั่นนะเพราะฉะนั้นคือการที่เฮาดูฮู้เป็นปัจจุบันนะนะสำคัญที่สุดคือปัจจุบันนะนะคือการที่เกิดปัญญาคือว่าใจเฮานี่ต้องอยู่ที่ตัวเฮาที่ใจเฮาถ้าไปไหลไปจอมตังตาตังหูตังหูลังลิ้นตัวใจไหลนะนะเพราะฉะนั้นคือนาทีของเฮาก็คือฮู้สึกโตนะถ้าว่าเฮานี่มู่สึกโตในการที่เกิดขึ้นกับตัวเฮาเนี่ยนะฟังอยู่เนี่ยมู่ตัวอ๋อได้ยินเสียงได้ยินเนาะเนี่ยได้ฟังอยู่ฟังอยู่ในใจเฮาเนี่ยขึ้นไปจอมมันก็ไม่ไหลต้องได้ฮู้โตนะนะปัญญาแต่ที่เกิดขึ้นคือการฮู้โตนะก็คือมีต้องมีสบายสบายหนึ่งหมายความว่ามันจะไปไปฝืนมันน่ะนะมันต้องไปฝืนมันมันฮู้ตัวไปลอยลอยนะฮู้ตัวได้ยินเนาะได้ยินเนาะฮู้ตัวไปลอยลอยให้สร้างอยู่ก็เลยฮู้ได้ฮู้เวลาใจร่ำก็เลยฮู้ฮู้นะใจที่มันเป็นสัมมาสมาธินี่เป็นใจที่มันที่เบามันที่อ่อนนะมันที่โน้นแบบใจมันที่ฝืดมันใจมันที่ฝืดนะมีความอ่อนมีความไวนะได้ยินก็ปุ๊บเปิ้นว่ามาก็ปุ๊บได้ยินเนาะนะได้หันก็หันน้อยเมื่อมันเกิดโลภะความเจ็บใจเมื่อมันเกิดโทสะความเจ็บใจเมื่อเกิดโมหะคือหลงมู่แต่ฮู้อะไรฮู้ปุ๊บหันก็ฮู้ยินก็ฮู้กำเดียวนะอันนี้ก็คือใจมันเผลอไปมันหลงไปมันลอยไปนะหายใจเข้าหายใจออกเอาก็ฮู้ฮู้ตัวอยู่นะอันนี้คือถึงจิตของใจอยู่นะอ่าเนี่ยก็คือภาวะคู่กรรมมันนะก็คือสัมมาสมาธิในที่นี้ก็คือความตั้งมั่นของจิตนะตั้งอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนจิตของเราเนี่ยมันตั้งตั้งอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออก อันนี้ก็ย้ำใจเป็นจิตติตั้งมั่น จิตติตั้งมั่นก็คือจิตติ อะไร ฮู้ นะจิตแยกออกจากตัวเฮา จิตออกจากตัวเฮาคือว่าตัวฮู้เป็นตัวหนึ่งตัวที่หันก็เป็นตัวหนึ่ง นะและได้ยินเนาะได้ยินเนี่ยเสียงที่ได้ยินนี่ มันเป็น มันว่าเป็นเป็นตัวเป็นรูป นะ ใจที่ฮู้ฮู้ว่าได้ยินอันนี้มันเป็น นาม รูปนามนี่มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราฮู้ไปจอมเนาะได้ยินเนาะ ฮู้เนาะ หันเนาะนี่ไปลอยลอยครับนะไปลอยก็คือเขาที่อยู่กับตัวเขากับใจเขาเนี่ยมันง่ายนะเอออ่า เขาต้องแยกออกว่าเออปองปองตองแบบก็ดีจิตใจของเขาก็ดีเนี่ยมันเป็นก้ออย่างมันใจมันใจอันเดียวกันก็คือข้อว่ารูปนามนะก็เฮารูปนามนั้นถ้าเราสามารถฮู้ตรงนี้ยาวเนี่ยอุปมามันเนี่ยเปิ้นมา ว่าเฮาเนาะว่ามันดีมันงาม ได้ยินเนาะได้ยินเนาะมันพอใจเนาะมันพอใจเนาะ อ่ะก็นี่เขาก็ฮู้ยาวหันยาวก็วางยาวเนี่ยใจเขาเนี่ยมันทุกข์ยาวเพราะว่าใจเขามีสติใจเขามีสัมมาสมาธิตั้งมั่นอ๋อ เปิ้นเขาก็มันใจละมันนะเพราะว่าเปิ้นเปิ้นคือเปิ้นมันจะว่าเปิ้นว่าเนี่ยมันใจตัวเขาลงเนาะเปิ้นว่าเนี่ยอ๋อเปิ้นว่าเนี่ยได้ยินยาวใจเขาก็มาตัวต้องปองแบบอ๋อปองแบบเนาะปองเนาะแบบเนาะอันนี้ค่ะนะคือเขาเท้าหันถึงอนิจจังทุกขังอนัตตามันเกิดขึ้นตั้งอยู่รับไปยาวเขาก็ติ้มไป ใจลำ ที่ติ้มไปนึกถึงสิ่งที่เปิ้นว่านั่นนึกถึงที่ว่าโอ้ต้องปองต้องแบบของเขาเป็นจื้อได้ยินเนาะได้ยินเนาะปล่อยออกไปปล่อยออกไปค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือเวลาเราเกิดเกิดเกิดใจสมาธิเกิดจิตตรงเนี้ยมันสิ่งที่สำคัญนะถ้าเรามีจิตตรงนี้นี่ใจเขาก็ต้องเลยปล่อยวางไปนะเปิ้นว่าดีก็ยอเปิ้นว่าให้ก็ยอสิ่งที่มันแม่นใจแม่นใจสั่งก็ยอแม่นใจแม่นใจเนาะเนี่ยอย่าไปไปถ้าเราถ้าว่าแม่นใจเอาถ้าเรามีสติมีสมาธิกับมันเอา เนี่ยเขาที่ไปยุ่มเขาที่ไปไข่ไหลนึกถึงทางโอ้เปิ้นว่านี่เข้มเนาะถ้าไรญาติสิ่งที่ไม่แม่นใจอ่ะเขาไปนึกถึงว่าอ้าวแม่นใจเนี่ยใจล่ำเนี่ยนึกถึงอ่ะเขาที่เกิดโทสะเพราะฉะนั้นคือโมหะคือใจเป็นกลางกลางใจรับไป นะหัดดีแม่นแต่ได้ยินเนาะได้ยินเนาะเนี่ยแม่นใจแม่นใจเนาะแม่นใจเนาะเกิดปัญญาขึ้นมาโมหะมันขอบงำอะไรเขาก็หันยาวกำหนึ่งก็หายไปเนี่ยก็เกิดรับเกิดรับเกิดขึ้นอยู่นะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือห้องว่าเขาอะไรมีการ อ่าหู้ตัวเฮานะปฏิภาคานิมิตนะปริกรรมมาบอกปริกรรมนะมันก็นี่ พุทโธพุทโธปองแบบปองแบบนี่มันไล่กาซบเด้แต่ความเป็นเตะเขาเลยไปถึงว่าตองมันปองมาแต่มันปองแต่เนี่ยมันหู้อะไรถ้าท้ายมือเขานั่งอยู่เนี่ยตองมันปองขึ้นมาเนี่ยเขาหูว่ามันปองเมื่อเขานั่งอยู่ตองมันแบบขึ้นไปเนี่ยมันก็แบบอันนี้ก็น่ะมันจะได้เป็นอาการเจริญวิปัสสนาติเตะใจมันที่ตั้งมันหันไปหันไปข้อหูปัจจุบันน่ะถ้าหูปัจจุบันน่ะแล้วเนี่ยจิตเอามาที่นิ่มจิตเขานิ่มยาวมันที่เกิดปัญญา นะเกิดปัญญา นะ ก็คือมันก็นี่ นั่งอยู่มันนี่ก็คิดถึงเรื่องหอเรื่องเฮือนเรื่องสังเกตคิดไปถึงนี่อเมริกาบนไปคิดถึงที่ไหนที่ไหนนาบนอาจจะนี่เป็นต้นนะอันนี้คือ ห้องว่าเฮาอะไร หู้ถึงปัจจุบันนะ นะหู้ถึงปัจจุบันนะ นะก็คือต้องเป็นว่าผู้หู้นะผู้หู้ก็คือเจริญในปฏิบัติในสติ ในชีวิตประจำวันของเฮาเนี่ยนะเวลาจิตเฮาไปหลงเนี่ย นะไปหลงเนี่ยก็หู้หลงเนาะหลงเนาะลืมเนาะ นะหูสึกไปว่าเออมันเกิดสังเกตหูสึกไปลอยฟังอยู่ฟังอยู่ใจเฮาผิวเนาะใจเฮาลอยเนาะอาใจนี่ก็หู้อยู่นะใจเฮามี ความเจ็บใจกามฉันทะมันเจ็บใจก็หู้ใจเฮาดีก็หู้ใจเฮาไม่ดีก็หู้ได้ยินอยู่ตั้งหูตั้งตาตั้งใจนี่เขาหู้ไปจอมหู้ไปจอมอันจะนี่ครับเพราะฉะนั้นคือเท้าหูไปมันนี่ยาวนะ บอกที่ได้หูมันจะเป็นห้องว่าความดีมันเจ็บใจมันเจ็บใจ นะมีสติถ้ามีสมาธิก็มันมันอยู่ที่อารมณ์เดียวกับสมาธินี่แม้แต่ว่าเป็นเป็นว่ามาก็ถ้าว่าเวลาเรานั่งหลับตาเนาะว่าตัวที่ลมทั่วเข้าตัวออกนี่ก็ควรที่เจริญสมถะกับผู้ใดลมทั่วเข้าตัวออกนั่นนะ นะเวลาเปิดหายตั้งนี่ตั้งอ่าได้ยินน้อยเขาสนใจนะนี่คือเป็นสมาธิแต่ถ้าว่าเป็นถ้าว่าเป็นวิปัสสนาคือ อ่าเป็นเขานั่งภาวนาอยู่ได้ยินเสียงตึ้ง ได้ยินเนาะ นะอ่ะ ก็นี่ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ อ่าลูกหลานเขาเปิดเพลงอ่ะได้ยินเนาะได้ยินเนาะโอ้มันพอใจเนาะมันพอใจเนาะใช่ไหมเปิดได้สักเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้คือห้องอ่ะมันเกิดร้องละมัวห้าเนี่ยแต่ว่าอ๋อมันพอใจเนาะมันพอใจเนาะ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วไปเนี่ยก็นี่ก็ถ้าว่ามันหายก็ไกวมันเออเบาไปเอามันเตือใจปอกมาตีลม การเข้าการออกเขาปองแบบของเขานะ นะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็คือเรื่องที่ห้องว่าความหู้ในเรื่องของตาเขาความหู้ในเรื่องของ อ่าสังขารเขานะในจิตในใจเขาแล้วก็ในความรู้สึกของเขาในเป็นตอนขณะ ถ้าหู้ยาวหู้ไปลอยๆครับก็ค่อยหู้ไปหู้ไปหู้เลยหู้สึกตัวเขาเนาะนั่งอยู่ยืนอยู่อ่าเกิดอยู่นี่ครับมันว่าสังหู้อยู่นี่นะกินข้าวอยู่อ่ะนะอาบน้ำอยู่อ่ะนะเที่ยวอยู่นี่หู้ไปจอมที่มันเป็นปัจจุบันนะที่มันเป็นปัจจุบันอ่าเรื่องที่มันป่นมาก็ปล่อยมันไปเรื่องที่มาถึงก็อย่าไปคิดถ้าเกิดกลายเป็นฟุ้งไปนะฟุ้งไปฟุ้งมานะ นะ นะเหมือนว่าอุปมาเฮาเหมือนว่าเฮาได้ยินเสียงนะเสียงได้ยินเสียงนอก อ่าเออเนี่ยเสียงเขานี่จำได้ว่าเป็นนอกเนาะ นอกเสียงนอกเสียงได้ยินเนาะ ก็นี่ได้ยินเนี่ยถ้าเป็นเสียงห่างใครฟังก็อะไรฟังรู้สึกว่าเปรี้ยวเป็นสุขมันเป็นเวทนา อันนี้อ่าใครอะไรนอกมาใครอะไรมา เป็นเป็นสังขารแต่งขึ้นมานะ อ่า แต่งขึ้นมายาวเนี่ยก็นี่แต่งขึ้นมายาวนี่ก็นี่ อ่าเกิดเกิดห้องว่าวิญญาณเนาะ ถ้าผู้อารมณ์อ่ะโอ้ทลายมานี่เปลี่ยวแจ๊ะอันนี้ของมันเป็นมันเป็นอ่าเป็นความโลภะเกิดขึ้นก็นี่ไล่มาเปลี่ยวใจเอากันนี่ โอเคมันเป็นโลภะมันเกิดขึ้นอ่ะก็นี่เธอถ้าว่ามันเป็นทางอย่างมันไรเลยก็เป็นโทสะอารมณ์เปลี่ยวใจโทสะนี่คือถ้าเราคู่แล้วก็กลายเป็นปัญญาถามหูกลายเป็นโมหะโมหะเกิดขึ้นก็วิปัสสนาก็มันเกิดขึ้นไร นะอันนี้คือการที่เราฝึกนะเราฝึกเอาเราฝึกไปลอยๆหูโตหูใจไปลอยๆนะ นะหูติดโตขันธะของเราหูติดใจของเราวะนะ หูไปลอยๆหูไปลอยๆนี่เขาก็จังที่ห้องว่า เป็นการหูไปมันใจเขาที่นิ่มไปใจเขาก็ที่เบาไปใจเขาที่อ่อนไปใจเขาที่โน้นมาอ่าใจเขาที่โน้นมาเป็นตอนบ่าเขาหันตั้งตา หูตั้งหูหูเขาตั้งซบเขาตั้งลิ้นเขาตั้งโตเขาหาตั้งใจเขา นะ ถ้าหูไปลอยๆหูไปลอยๆอ่ะ เขาที่มีสติกับมันค่ะนะมีสติถ้าเขาฝึกของมันมีค่ะนะฝึกของมันไหล นะเพราะฉะนั้นคือ เขาก็ฝึกไปลอยๆฝึกไปลอยๆใจเขาก็ที่เบาใจเขาก็ที่เปี่ยว ใจเขาก็ที่นิ่มไปมันนี่ค่ะนะแต่ถ้าฝึกไปหันเนาะหูเนาะเนี่ยได้ยินเนาะเนี่ยเอาตัวที่ตัวเขาเนี่ยเหมือนเขาหนังเขารับตาเขาเหมือนเขามีสองเกาะเหมือนเขาอยู่ในเวียน นะอยู่ในเวียนเออ มันนี้สั่งอยู่เนาะคืดอยู่นั่งอยู่จุกอยู่ไปอยู่อันนี้ค่ะนะก็ห้องว่าเป็นถ้าเมื่อมือหันนิยาวเนี่ยใจเขาเนี่ยได้หูได้ยินแล้วใจเขาไปไขไหลใจเขาไป จังนะใจเขาไปเจิกไปจังใจเขาหู้กลายเป็นโลภะก็มันเกิดขึ้นโทสะก็มันเกิดขึ้นโมหะก็มันเกิดขึ้นยาเป็นปัญญาเป็นวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นยานะวิปัสสนาญาณเกิดขึ้นยา ไอ้ก็เขาก็หันถึงว่าเออกูเจอกูเมียวมันที่เกิดรับเกิดรับนะเกิดขึ้นตั้งอยู่รับไปหันเป็นอนิจจทุกขะอนัตตนาอันจะนี่เป็นต้น นะนี่คือคือเรื่องของที่ห้องว่าการที่เขาได้ฝึกเนาะวิปัสสนากรรมฐานฝึกที่ใจเขา นะอันนี้เขาว่าจิตฝึกที่เวทนาความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น ความดีใจเสียใจความก้อนความเมื่อย นี่มันเกิดขึ้นอันนี้เป็นห้องว่าเป็นเวทนาตัวที่ใจเขาตัวที่ตัวเขาคือกายตัวเขาตองมันปองมันแบบก็ดีตัวตัวตรงหนึ่งก็ดีพอเราพูดไป พูดเรื่องของธรรมะนะ นะเจิกใจเจิกใจ นะ สงสัยอ่ะ สังกา หรือว่าใครรับใครนอนน่ะ อ่า หรือว่าใจมันฟุ้ง ใจมันปิวอ่ะ ในท้าหูไปวันนี้ ของว่าหูแบบวิปัสสนากรรมฐาน หูแจ้งในปัจจุบันนะ หูแจ้งในปัจจุบัน ว่ามันเกิดสังเกิดขึ้น หูแจ้งในปัจจุบันยาวเนี่ย มันการเนี่ย ต้องหันคือมันเป็น คู่ถึงการตั้งแต่มันเกิดขึ้นมานะ อ่า อุปมาเหมือนว่าเสียงที่ได้ยินเหมือนเหมือนนี้ ได้ยินเนาะ ได้ยินเนาะ หันมาเกิดขึ้นแล้วนี่ ก็นี่ในระหว่างกลางนี่มันเกิดสังขึ้นอ่ะ มันเป็นกลางกลางอ่ะ เออ มันเจอก่อมว่า อ่า เจอก่อมว่ากลางกลางอ่ะ หรือว่าเจอ อ่า เป็นโลภะ หัวเจอเนาะ มันเจอเนาะ กลายเป็นโทสะ หูเนาะ นี่กลายเป็นกลางกลาง กลางกลาง หูเนาะ ถามหูนี่ไปโมหะน่ะ ถ้าหูก็ อ๋อ นี่มันเกิดตั้งอยู่ โจข่าว โจเก็บหนึ่งไง วินาทีเดียว กลับมาก็มันเปลี่ยนไปยาว หรือว่าวางไป หายไปยาว นะ อันนี้คือเกิดขึ้นตั้งอยู่รับไป ถ้าหันมันนี่ หันวิปัสสนาคือ หันโต หันใจ หันรูป หันนาม ในปัจจุบัน หันตั้งแต่เก้า เมื่อมันตั้งแต่เก้าที่มันเกิดขึ้น ที่เมื่อมันตั้งอยู่กึ่งกลาง แล้วก็เมื่อมันรับไปที่สุดแล้ว อันนี้คือหันความเป็นเตะของวิปัสสนากรรมฐาน เพราะฉะนั้นวันอัฐมีบูชาคือวันที่ว่าเป็นถวาย อันติมาชาปนกิจนะ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เฮาก็มานึกถึงพระพุทธเจ้าแล้ว พระพุทธเจ้าของเฮาก็คือ คือหันถึงว่าเออเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยเฮามีเงินมีคำหลายก็คือก็ยาว เฮามีชื่อมีเสียงนำก็คือก็ยาว นะ เฮามี อ่า เขาของเงินคำมีผัวมีเมียมีลูกเต้า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหลือสังยาว มันเหลือแต่กระดูก มันเหลือแต่ขี้เถ้า นะ เพราะฉะนั้นนี่เฮาเลยสร้างความดีเอาไว้ ฝึกหัดจิตใจของเฮาไว้ในการภาวนาของเฮา คือหันความเป็นแต่ในตัวในใจเฮา คือหันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา หันความดับความเกิดนะ เฮาเกิดขึ้นยาว เฮาก็ที่ใจก็ที่เปี่ยว ใจก็ที่เซ่อ ใจก็ที่หม่นที่ยาว อ่ะ นี่ก็เป็น อ่า ธรรมะที่นำมาฝากในวันศีลวันนี้ ขอเจ้าข้าทั้งหลายได้มีตัวใจ อันกัดอันเย็น เพื่อได้หันถึงวิปัสสนาญาณ มีหันตัวหันใจหันถึงอนิจจทุกขะอรัตนะ ทุกผู้ทุกตาน เสกรรมด้วยเตอ